ทุกคนคงจะเคยเห็นคนรดน้ำหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะไปรดน้ำเลยก็ได้ แต่รู้หรือเปล่าว่าทำไมเนี่ยเขาถึงห้ามรดเวลากลางวันและกลางดึก สิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องหลอนหรือเปล่าหาคำตอบได้ในโกทวิก่อนอื่นนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรดน้ำเนี่ยก็คือ6โมงเช้าถึง8โมงเช้าเพราะเวลานั้นนะครับดินเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่เย็น และสามารถซึมน้ำได้ดีพืชนะครับจึงสามารถดึงน้ำเหล่านั้นนะเอาไว้ในการสะสม และใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยได้ดี แต่หากคุณรดน้ำในตอนกลางวันนะครับ น้ำนะครับจะมีการระเหยอย่างรวดเร็ว ซึ่งไปไม่ถึงรากด้วยซ้ำและน้ำนะครับที่เกาะอยู่บนใบไม้เนี่ยก็เปรียบเสมือนแว่นขยายทำให้ใบนะครับไหม้ และอุณหภูมินะครับที่ร้อนจัดเนี่ยก็ทำให้น้ำก็ร้อนเช่นกันทำให้พืชนะครับไม่สามารถปรับตัวได้ทัน และเหี่ยวเฉาในทันที ช่วงเวลานะครับที่ทุกคนเนี่ยไม่รู้ก็คือตอนดึกๆ โดยหากรดเวลานี้นะครับ ความชื้นในดินเนี่ยจะเกิดการสะสม และท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะเกิดเชื้อราและรากเน่า รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมเลือกเวลาที่เป็นสิริมงคล
แล้วสรุปมันมีอยู่จริงไหม
ให้กับต้นไม้ของคุณนะครับ เพื่อที่ต้นไม้ของคุณเนี่ยจะได้อยู่ไปนานๆ ไม่ได้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อื่นๆ ฉันหวังว่าคุณคงจะไม่ปลูกต้นไม้ข้างเตียงของคุณ